สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะแล้วก็พี่น้องชาว โซเชียลชาวเลี้ยงหมูปลาลูกผสม นะครับ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องผม มาทดลอง ให้สัตว์สองประเภทนี่กินปาล์มเบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็น เม็ดปาล์มเนาะพี่น้องเป็นปาล์มน้ำมัน ก็มื้อนี้ทดลองให้หมากับหมูกินพี่น้องเนาะอันนี้ ซึ่งผมเองก็บ่เคยรู้มาก่อนพอดีว่าผมสอยปาล์มมื้อนี้มันเหี่ยลงมา ผมว่าเห็นหมาเพิ่นกินนะ ผมกะสิเอาไปให้หมู ผมก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซึ่ง คลิปหมูกินปาล์มนะอยู่ประมาณสัก ท้ายคลิปพี่น้อง นะอันนี้ก็ ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะ ที่เลี้ยงหมู ก็ ขอแนะนำนะครับว่าปาล์มนี่ หมูโดยเฉพาะหมูปลาพะลูกผสม นะตอบโจทย์เลยพี่น้องนี่ ปาล์มที่ปลูกไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งพี่น้องก็สามารถที่จะปลูกปาล์ม นะครับไว้บริเวณ คอกหรือปลูกไว้หม้องใดก็ได้เพื่อ นำมาเป็นอาหารให้กับหมูได้ อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบเด้อพี่น้องระหว่าง ปาล์มหนึ่งทลาย กับ หัวอาหารหนึ่งถุงเนี่ย เนาะมันมีน้ำหนักประมาณใดปาล์มเนี่ยถ้ามันทลายสมบูรณ์เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ30กิโล ต่อทลายพี่น้อง คิดเบิ่ง แล้วหัวอาหารกระสอบหนึ่งก็30กิโลคือกัน ที่นี่ มัน ก็มีหลายทลายตัวหนึ่ง10ถึง20ทลายพี่น้อง หรืออาจเกินนั้น นะ พี่น้องนึกภาพเบิ่งเด้อถ้าเฮาแทงลงมาหนึ่งทลายนี่ถ้าให้กินมื้อละโลต่อโต มันก็สามารถกินได้1เดือนต่อโตอันนี้ในกรณีที่ให้กิน เป็นเวลาเนาะพี่น้องบ่ คือ ผมบ่แนะนำให้กินตลอดแนะนำให้กินวันละ1ครั้ง หรือ2ครั้ง แต่ว่าบ่ควรให้กินหลายจนเกินไป นะครับ เช่น เคยให้กิน พวกห้ำพวกหยังสินะ เราก็สามารถที่จะลดห้ำลงมาแล้วก็เอาตัวนี้ไป ซอยได้สินะ หมดให้กินห้ำ ตอนเช้า หมูป่านะ แล้วตอนเที่ยงก็ให้กินพวกกล้วย แล้วหลังจากนั้นนะพี่น้องหลังจากที่ นี่บ่แม่นผมเอาเป็นพี่น้องนี่หมานี่กินดีขนาดเลย เพิ่นญาติกันกินหมดละเนาะ ก็คือหลังจาก ให้กินไปแล้ว2เวลาหรือ เรียกว่าเช้ากลางวันเนาะเช่นต้นกล้วยเป็นอาหาร เสริมตอนเที่ยง ตอนแลงเฮาให้กินก็ได้พี่น้องให้ปาล์มให้เพิ่นกินปาล์มนะ ให้กินปาล์มช่วงค่ำ หรือพี่น้องจะเลือกให้กินช่วงเช้าก็ได้ เนาะ ให้กินช่วงเช้าเราก็กลางเว้นให้กินพวกต้นกล้วยต้นหยังสินะโดยเฉพาะหมูป่านะ อันนี้ผมสิเว้าถึงในกรณีเลี้ยงหมูป่าลูกผสมนะ พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ หมาเนี่ยมันกินเอา คือปาล์มเนี่ยมันมีโปรตีนสูงอยู่แล้วพี่น้อง เนี่ยเอาบัดนี้มาให้เบิ่งหมูกินบัดเนี่ยหลังจากที่ผม เก็บไว้แล้วพี่น้องผมก็ส่วนหนึ่งที่ผมให้กินนะคือผมให้หมากินทดลองเพื่อให้ พี่น้องได้รับชมคลิปเนาะ อันนี้จังใดก็ฝากนะพี่น้องฝาก กดแชร์ให้นำเด้อ เพื่อเป็นแนวทางเนาะให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเนี่ย นำไป ประยุกต์ใช้ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะสำหรับท่านที่เลี้ยงหมูป่าหรือหมูลูกผสมนะครับเนาะ ที่นี่ <coughs> ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ มันปาล์มทลายหนึ่งมัน30กิโล อันนี้ในกรณี ปาล์มภาคอีสานเนาะเต็มที่บ่เกิน30ดอกพี่น้องเนาะเท่าที่ผมปลูกมานี่ ถ้าสมบูรณ์นะพี่น้องต้นหนึ่งมี10ถึง20ทลายถ้าเราดูแลดีๆถ้าเราไปปลูกไว้ บริเวณไกลคอกหมูนี่ผมเชื่อว่าตอบโจทย์เลยเนาะเฮ็ด ทางหม่องระบายมูลล้างมูลเพิ่นเนี่ยให้มันลงไปกับโซนปาล์มที่เราปลูกนะ มันสิใหญ่ไว นะพี่น้อง ที่นี่ ถ้าท่านอยากได้เมล็ดพันธุ์เนาะครับอันนี้เป็นพันธุ์ปาล์มที่ อันนี้เป็นปาล์มที่ผมปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อผมปลูกหลายอยู่ผมปลูก บ่แม่นแค่นี้นะผมปลูกหลาย ซึ่งผมเองก็บ่เคยคิดมาก่อนว่าหมูสิกินปาล์มผมเพิ่งมาคิดได้มื้อนี้ล่ะ <laughs> ผมก็เลยโอ้ เข้าท่าแล้วบัดนี้ ซึ่งทลายหนึ่งสองทลายมันก็สามารถทดแทนหัวอาหารได้เด้พี่น้องนึกภาพเด้อหัวอาหาร30โล กับปาล์ม2ทลาย 30 โลตีบางถ้ามันสมบูรณ์นะถ้ามันบ่สมบูรณ์มันก็สิมีอยู่ปาล์มละทลายละ15 โลถึง20ถ้าสมบูรณ์30 กิโลถึง50ก็มีนะ ในกรณีที่เฮาดูแลสมบูรณ์เนาะพี่น้องดูแลดี พี่น้องนึกเบิ่งเด้อถ้าพี่น้องปลูกประมาณ10ถึง20ต้นเนี่ย มันก็ตกอยู่ประมาณ20ต้นต่อไร่พี่น้อง แต่เฮาปลูกแถวเดียวเนี่ยถ้าปลูกบริเวณแนวหัวเนี่ยเฮาบ่จำเป็นต้องปลูกห่างเกินไป เฮาปลูกประมาณ5 เมตร5 เมตรก็ได้เพราะว่ามันแถวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่เมล็ดพันธุ์นี่ถ้าพี่น้องอยากได้ นะอันนี้ก็ ผมมีนะผมมีถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ อันนี้คือ ปาล์มที่ผม ให้หมูกินตอนนี้นะ เป็นปาล์มที่ผมเพาะเมล็ดเอง ปลูกเองซึ่งผมเอาเมล็ดพันธุ์มาจาก ภาคใต้พี่น้องซึ่งเป็นศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เนาะ การทำเกษตร ซึ่งมองที่เพิ่นผลิตเนี่ยเพิ่นสิปลูกปาล์มหลากหลายชนิดเนาะ แล้วก็เลี้ยงผึ้งนะพี่น้องเราก็ครบ7 ปีเราก็จังสิคัดสรรเอาปาล์มทลายใหญ่ๆมาเฮ็ดพันธุ์ ก็ พอดีมีโอกาสเลยก็ได้เอาพันธุ์มาเพาะเองปลูกเองซึ่งตอบโจทย์พี่น้องบ่ต้องย้านว่าบ่เป็นหน่วย เนาะวิธีการใส่ปุ๋ยนี่เน้นปุ๋ยคอกได้เป็นดีที่สุดเนาะปาล์มเพิ่นมักแนวนั้น ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยก็ใส่แน่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิได้ผลผลิตที่ดีนะครับอันนี้เป็น เคล็ดลับเลยพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถ ทัก inbox มาได้เด้อพี่น้องทักมาเนาะเดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ในคำอธิบายเด้อพี่น้อง นี่คือปาล์มเนาะอันนี้ก็ เป็นคลิปที่ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันกินแท้กินดี ซึ่งปาล์มน่ะมันมีโปรตีนสูงอยู่แล้วพี่น้องนะ สำหรับหมูป่าหรือหมูพันธุ์ลูกผสมเฮาเนี่ย เนาะอันนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องทั้งหลายเลยผมมีดีอันไหนผมก็สิเว้าบอกพี่น้อง